หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครอบครัวซัสเซกได้โพสต์คำเรียกขานแม่ต่างๆผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า ไม่ว่าคุณจะเรียกขานแม่คุณว่าอย่างไรก็ตาม วันแม่ของสหราชอาณาจักรวันนี้ เราให้เกียรติแม่ทั่วโลกที่ทำอะไรมากมายในทุกๆวันและตอนนี้มากกว่าที่เคยขอบคุณค่ะ ซึ่งก่อนนี้ไม่นานสื่อดังของอังกฤษได้วิพากษ์วิจารณ์ว่าวันนี้เมแกนมาร์เคิลอาจจะไม่เฉลิมฉลองวันแม่ของอังกฤษ ขณะที่ผู้หญิงหลายคนกำลังเฉลิมฉลองวันแม่ในวันนี้ ดัชเชสแห่งซัสเซกอาจไม่ใช่หนึ่งในนั้นก็ได้ เมแกนมาร์เคิลและเจ้าชายแฮร์รี่ขณะนี้อาศัยอยู่ที่แคนาดากับโอรสอาชีแฮร์ริสันวัยสิบเดือน และทุกๆวันอาจเหมือนเป็นวันแม่อยู่แล้วก็ได้สำหรับเมแกนมาร์เคิล สำหรับประเทศแคนาดานั้นปกติแล้วมักฉลองวันแม่ในวันที่สิบพฤษภาคมคล้ายกับประเทศอเมริกา ที่ซึ่งเมแกนจากมา สื่อยังกล่าวด้วยว่าเรามั่นใจว่าดัชเชสจะต้องโพสต์ผ่านอินสตาแกรมเกี่ยวกับวันแม่ของสหราชอาณาจักร ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแม้แต่เจ้าชายแฮร์รี่ก็อาจมีการฉลองเล็กๆเพื่อพระชายาของพระองค์ อย่างไรก็ตามอาชีแฮร์ริสันเกิดที่สหราชอาณาจักร และพวกเขาเพิ่งกลับมาแคนาดาหลังจากปฏิบัติภารกิจสุดท้ายที่ผ่านมาในต้นเดือนมีนาคมในฐานะสมาชิกราชวงศ์ของอังกฤษ ที่สหราชอาณาจักร